โอ้เพิ่นลงคลิปหลายเลยตัว ลงแต่คลิปช็อตวิดีโอบ่ลงนะครับผม สุขขีมันเสมอมันคือเก่านะครับ ถ้าบ่เท้าล่ำกำเข่า คือสิบ่ได้ดังงามเนาะพี่น้อง พี่วันถาแน่เพิ่นว่า <laughs> ถาแน่ถาแน่พี่วันพี่วันถาลุงคำลาแน่นะครับ ลุงคำลาสิไปอันนี้ได้นะครับผม ลุงคำลาสิไปอัน ตลาดน้ำนะครับ ขอบคุณหลายๆเด้อนะครับผมขอบคุณ ทุกเสียงทุกสายนะครับช่วงนี้ผู้ใดแน่เนาะขึ้นเนาะพี่น้อง โอ้ขึ้นหลายบานแห้งเลยพี่น้องขึ้นหลายหลายนะครับ ขึ้นหลายมากนะครับ เข้าออกออกที่นี่แหละพี่น้อง หาหมดเนาะพี่น้อง หมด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 นะครับผม แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ยใกล้ๆแล้วล่ะนะครับเหลืออยู่8 นาทีนะครับผม8 นาทีก็จะได้ลงเวทีแล้วนะครับเนาะจะได้ครบชั่วโมงนะครับ ขอบคุณพี่น้องปองปายสุขุทุกคนนะครับผม มีหลายเด้อ เดี๋ยวจะเปิดเศร้าให้ฟังนะครับเนาะนะครับ เศร้าดนตรีให้ฟังเด้อพี่น้อง โอ้เสียงนี่บรรยากาศคักแฮงนะพี่น้อง เสียงขาดขาดจังหายเนาะพี่น้อง ข้างคือกันโทรศัพท์ก็เลยพี่น้องเอ้ย แป๊บหนึ่งนะพี่น้อง refresh ใหม่ก่อน นั่นกดก็ยากยาก มันขาด ฮ่าฮ่า